สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เพ็ญออกตีกอล์ฟคนเดียวค่ะ แม่เพ็ญตีกอล์ฟแทบทุกวันเลย เมื่อวานนี้ก็ฉายเดี่ยว แล้ววันนี้ก็ฉายเดี่ยว ก็เป็นการฝึกค่ะ พรุ่งนี้จะไปตีกันสี่คนคุณลุงเพื่อนแก แล้วก็เพื่อนแม่เพ็ญ แล้วก็แม่เพ็ญ พรุ่งนี้จะลงสนามใหญ่ เป็นสนามระดับชาติ แต่วันนี้เป็นสนามซ้อมทั่วๆไปค่ะ แม่เพ็ญก็เลยมาซ้อมซ้อมเกือบทุกวันเลย แล้วก็มีการแข่งขัน หลายๆระดับค่ะแม่เพ็ญก็ได้ไปร่วมด้วย สนุกมากเลยค่ะ ชนะบ้างแพ้บ้าง พูดถึงว่าชนะนั้นไม่ชนะหรอกแต่ว่า ชนะเรื่องอื่นไม่ได้ชนะเรื่องตี มันก็เกี่ยวกับการตีเหมือนกันค่ะ <laughs> ชนะนิดๆหน่อยๆชนะคะแนนคะแนนเพราะว่าแม่เพ็ญอะได้คะแนน น้อยมาก คนที่ตีเก่งนั้นเขาได้คะแนนเยอะ เดี๋ยวไปตีกอล์ฟด้วยกันค่ะเพื่อนๆไปค่ะ เดี๋ยวไปดูแม่เพ็ญ ตีกอล์ฟหรือว่าไปเชียร์ค่ะ อยากให้เพื่อนๆเชียร์และให้กำลังใจแม่เพ็ญจะได้ตีไกลๆจะได้ตีเก่งๆ จะได้ชนะกับเขาบ้าง ชนะหางแถวไม่ใช่หัวแถวค่ะ ที่เคยชนะชนะหางแถว แล้วเดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง <laughs>
การตีกอล์ฟก็ ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะคะ พอเข้าเล่นจริงๆแล้ว คือตียากมากเลยค่ะ ดูง่ายแต่ทำไมตียากก็ไม่รู้ ตีให้มันไกลให้มันตรงนะคะ และตอนนี้แม่เพ็ญก็เล็งอยู่ค่ะกำลังเล็งแล้วก็จะลอง ตีสักสองสามครั้งตีอากาศนะคะ ก่อนที่จะตีบอลเป็นการตั้งสมาธิค่ะ ดูซิว่าจะไกลไหมลูกนี้ ลูกนี้ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าแม่เพ็ญตีไม่แรง เพราะว่าแรงมีอยู่แค่นี้ ปวดข้อมือปวดแขนทั้งสองข้าง แต่ก็อยากจะตีค่ะแม่เพ็ญก็จะลองตีอีกลูกหนึ่ง แต่ถ้ามาตีแข่งขันหรือว่าตีกับเพื่อนๆ หรือว่าตีกับคนอื่นแม่เพ็ญก็จะใช้ลูกเดียวค่ะ แต่ตีคนเดียวนี้แม่เพ็ญอาศัยว่าเออมาซ้อมค่ะ ลูกนี้ใช้ได้ค่ะ แต่ก็ไม่ไกลเหมือนเดิม แต่ก็โอเคค่ะ เชียร์ค่ะ
โอเคค่ะใช้ได้ <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้า ที่สนามกอล์ฟ ยามเช้าก็ แปดโมงกว่าค่ะ แม่เพ็ญขับรถมาส่งคุณลุงที่สถานีรถไฟก็ เจ็ดโมงเช้าแล้วก็ขับ รถตรงมาที่สนามกอล์ฟเลย เพื่อที่จะมาฝึกค่ะ warm up ที่เขาเรียกว่า warm up สองสามรอบที่สนามไปทดสอบ ตีดูแล้วก็ ลองหมุนตัวเป็นการยืดเส้นยืดสาย แล้วก็มาตีอันนี้เป็นหลุมที่สองเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองตีดูเชียร์ไม่เป็นนะคะ บรรยากาศดีมากเลยอันนี้สนามหลุมที่สอง สนามมันจะกว้างอีกค่ะกว้างเยอะมากเลย ไม่มีใครถ่ายให้ก็เลยถ่ายตัวเองค่ะ <laughs> อันนี้บอลมันจมหญ้านะคะ บอลจมหญ้าก็เลยต้องเอาไม้เหล็กเลขเจ็ดค่ะ มีไม้ไหนก็เอาไม้นั้น มีแค่นี้ค่ะ โอ้ อุ้ยพอใจมากเลยค่ะไม้เลขเจ็ดพอใจมากเลย ปกติดีดีไม่ค่อยได้ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะตีหัวไม้ค่ะ หัวไม้อันนี้ ว่าลูกมันลอยดีก็เลยลองลองดูค่ะ ผิดถูกก็เป็นการทดสอบ โอ้ ลูกลอยดีแต่ตักไม่ลึก อันนี้ก็คือปัญหาของแม่เพ็ญค่ะ ที่วางเห็นนั้นก็ลูกลอยดีค่ะลองดูอีกทีหนึ่ง เป็นยังไง เป็นยังไงเนาะจะเป็นไหมค่ะ โอ้ยไปคนละทางเลย คนละเรื่องเลยค่ะ นี่แหละไม่เป็นที่ได้มาฝึก
ตอนนี้แม่เพ็ญก็ได้ตีข้ามคลองมาแล้วค่ะ คลองมันจะลึกมากที่เห็นข้างหน้าแม่เพ็ญนั้นเป็นคลองยาว แม่เพ็ญมักจะเสียบอลเกือบทุกครั้งเลยค่ะ ทีนี้แม่เพ็ญก็จะมาฝึกตีลงหลุมหลังจากที่ได้ตีข้ามมาดูซิว่าจะเป็นยังไงเชียร์ค่ะเพ็ญมาฝึกคนเดียวอย่างน้อยก็ได้สูดบรรยากาศบริสุทธิ์แดดดีๆ แล้วก็เล่นไปคนเดียวใจเย็นๆค่ะ แม่เพ็ญก็จะนั่งลงแล้วก็เล็งเป้า ให้บอลมันมาที่หลุมนะคะ นั่งเล็งใช้สมาธิอยู่พักหนึ่งก่อนจะตีเกือบทุกครั้งค่ะโอ้โห ลูกนี้ผิดพลาดห่างจากหลุมเยอะเลยค่ะ มันเอียงไปเยอะเลย แล้วก็สนามมันจะเท มันจะไม่ตรงนะคะ ลองใหม่ค่ะ อย่างน้อยก็ได้เดินกลับไปกลับมาเนาะ แล้วแม่เพ็ญก็จะนั่งเล็งอย่างเงี้ยค่ะ เล็งแล้วก็ใช้สมาธิ แล้วก็ศึกษาสนามด้วยค่ะ ก่อนจะตี คอยดูสิคะว่าจะลงไหมลูกนี้โอ้โห ลูกนี้เฉียดค่ะ เฉียดไปหน่อยเกือบลงแต่ไม่ลง เมื่อเขาไม่ลงแม่เพ็ญก็จะเอาอีกค่ะ เล็งใหม่แล้วก็ตีใหม่ค่ะ
เอ้ยจะลงก็ไม่ลงจะไปค้างอยู่บนหลุม แม่เพ็ญจะต้องฝึกตีลงหลุมค่ะโอ้ตีลงหลุม ตีไปตีมากลับไปกลับมา ต้องฝึกเยอะๆค่ะอุ้ยอากาศเป็นใจความจริงวันนี้จะไม่เล่น เห็นอากาศดีเลยเล่นเล่นมันทุกวันพรุ่งนี้ก็เล่นอีก <laughs> ต่อไปก็หลุมที่สามค่ะ
ไปค่ะ ไปเชียร์แม่เพ็ญค่ะ แม่เพ็ญก็จะไปตี ต่อกับบรรยากาศดีๆค่ะ พอหลุมที่สามแม่เพ็ญก็จะเล็งด้วยเพราะว่ามันจะขึ้นเขาหน่อยหนึ่งแล้วฝั่งหนึ่งมันเป็นป่าหญ้าสูงแม่เพ็ญก็จะต้อง ดูแล้วก็พิจารณาก่อน ว่าจะตีไปทางไหนค่ะ อย่าให้มันใกล้ป่าหญ้าเกินไป ที่มันใกล้ป่าหญ้านั้นที่บอลเข้าป่าหญ้าก็เพราะว่าหลุมมันอยู่ทางป่าหญ้าเราก็ต้อง ตีให้มันเฉียดๆแต่บางครั้งมันก็ เข้าป่าหญ้าค่ะมัน มันไม่ได้ดีเสมอไปค่ะ ลองอีกค่ะลองต่อ เรียนรู้ต่อค่ะ
ไม่โด่ง ไม่โด่งเลย ตียังไงให้ลูกโด่ง ไม่ไกล
ลูกมันไม่โด่งขึ้นเลยค่ะแม่เพ็ญก็จะตีอีกลูกหนึ่ง ลูกแรกนั้นกลิ้งค่ะ <laughs> แล้วก็ไปไม่ไกลแม่เพ็ญก็จะลองค่ะเป็นการลอง ก่อนที่จะตีลูกก็ต้องสวิงในอากาศ สองสามรอบก่อนเพื่อความชัวร์ค่ะ โอเคค่ะ
โอ้ โอเค ลูกที่สองโอเค ไม่ขึ้นเลย ลูกนี้ใช้ไม่ได้เลยค่ะ ลูกนี้ ลูกนี้กลม ไหนดู จมกอหญ้า หาย ลูกนี้มองไม่ทันเลยค่ะหาย ลูกนี้มองไม่ทันเลย ไปไหนก็ไม่รู้ เวลามาตีคนเดียวบางทีมองไม่ทัน ถ้ามากับเพื่อน เขาก็จะ ช่วยไม่เป็นมองค่ะ ไม่เป็นมักจะตีสองลูกควบเวลามาคนเดียวค่ะ ส่วนอันนี้เป็นลูกจริง เอาเลขเจ็ดนี่แหละ ที่ลองฝึกหัวไม้ เพราะจะต้องเรียนรู้ ว้ายไม่ได้เลยอ่ะ ขุดหญ้าเฉยเลย เฮ้ยเสียดายจัง ลูกลอยดี ลูกลอยดีแต่ตีไม่ได้ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ กำลังจะไปที่รถกำลังจะกลับค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ไม่เล่นกอล์ฟก็ไม่ได้ ออกกำลังกายในแดด คนเยอะค่ะ นี่ค่ะแม่เพนจะให้ดู ลานจอดรถสองชั้น อันนี้ชั้นบน ด้านซ้ายมือแล้วก็ขวามือค่ะ คนเยอะเลย อันนี้เป็นสนามเล็กแต่คนก็เยอะ ถ้าสนามใหญ่นี้ ไม่มีที่ว่างเลยค่ะ ไล่กันตลอด ตลอดรายการเลยตามตูดกัน <laughs> นี่ค่ะ สถานที่อันนี้เป็นลานจอดรถแล้วก็เป็น ยงเขาเรียกว่ายงกับ ยุ้งยุ้งเก็บข้าวเนาะ ยุ้งเก็บข้าว ภาษาอีสานบอกว่าเล้า <laughs> เล้าไก่เล้า เป็ดเล้าไก่หรือว่าเล้าเก็บข้าว ยุ้งเก็บข้าวค่ะ สถานที่ตรงนี้ และตรงนี้ก็เป็นบ้าน ที่เขาอยู่ดูแลสนามกอล์ฟอะค่ะ เป็นคนแก่ค่ะ กำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่เพ็ญก็มาตีกอล์ฟทุกวันเลยค่ะ และตอนนี้ก็กำลังจะเสร็จแล้ว วันนี้ก็ออกแต่เช้าเหมือนเดิมค่ะ